สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดรู้ว่าควรรักใครตูบผู้ซื่อสัตย์มานั่งรอคนที่เคยช่วยชีวิตทุกวันเจ้าของร้านต้องไปปลอบหมาเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ซื่อสัตย์มากมันรู้ว่าใครรักมันใครใจดีกับมันและมันควรจะอยู่ข้างใครมันไม่เคยสนว่าเจ้านายจะเป็นใครยากดีมีจนมาจากไหนขอแค่ได้อยู่ใกล้ๆแค่นั้นก็เพียงพอแล้วเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์สมาชิก TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปความซื่อสัตย์ของสุนัขตัวหนึ่งหลังมานอนรอคนที่เคยช่วยชีวิตทุกวันโดยได้ระบุข้อความว่าน้องหมาเขาจำคนที่ช่วยชีวิตเขาได้นะซึ่งในคลิปสุนัขตัวดังกล่าวนอนรออยู่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งในอำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรโดยมีเจ้าของร้านถ่ายคลิปและเดินไปกับสุนัขตัวนี้ที่มีสีหน้าเศร้าสร้อยมากพร้อมทั้งบอกว่าวันนี้เขาไม่มาหรอกและให้กลับบ้านแต่มันก็ยังคงนั่งรออยู่แบบนั้นโดยผู้โพสต์บอกว่าน้องหมาอาศัยอยู่ในซอยมานอนรอคนที่เคยช่วยชีวิตน้องพาน้องไปรักษาตอนป่วยหนักถ้าวันไหนที่เขามากินอาหารที่ร้านแค่น้องได้ยินเสียงรถก็จะมานอนเฝ้าจนเขากลับร้องให้เขาลูบหัวด้วยนะขณะเดียวกันผู้โพสต์ยังได้เข้าไปตอบคอมเมนต์หลังมีคนเข้ามาสอบถามพร้อมเล่าว่าสุนัขตัวนี้มีเจ้าของอยู่แล้วและอยู่ดีกินดีเวลาที่น้องคนที่ช่วยชีวิตมาเจ้าตัวนี้จะรีบไปอ้อนให้ลูบหัวทำให้คนในร้านต่างเอ็นดูและเฝ้าจนกลับนอกจากนี้เธอยังบอกด้วยว่าเหมือนว่าคนที่ช่วยเคยเช่าห้องอยู่ใกล้บ้านสุนัขตัวนี้เขาเห็นน้องป่วยก็เลยพาไปรักษาโดยเพื่อนในกลุ่มช่วยกันรวมเงินให้ทำให้สุนัขตัวนี้รักทั้งกลุ่มแต่คนที่เคยช่วยชีวิตก็ย้ายห้องเช่าไปอยู่ที่อื่นแล้วทำให้นานๆจะมาที่ส่วนสุนัขตัวนี้ก็มารอนิ่งๆเงียบๆไม่รบกวนใครทำเอาชาวเน็ตต่างเอ็นดูสุนัขตัวนี้ตามไปด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ